เมื่อใดก็ตามที่ได้มองพระจันทร์เราจะเห็นเงาสีดำที่ปรากฏอยู่บนพระจันทร์ทำให้เกิดจินตนาการว่าเงานั้นคือกระต่ายอยู่บนพระจันทร์แน่นอนว่าความเชื่อเหล่านี้ไม่ว่าจะกี่ยุคหรือกี่สมัยเรื่องเล่าตำนานกระต่ายอยู่บนพระจันทร์ก็ยังคงเป็นความเชื่อของใครหลายๆคนจึงไม่แปลกที่หลายๆประเทศจะมีเรื่องราวและตำนานเล่าขานเกี่ยวกับกระต่ายบนพระจันทร์อย่างมากมาย สำหรับตำนานเรื่องเล่ากระต่ายในจันทร์กระต่ายในจันทร์ของชาวญี่ปุ่นนั้นมีความเชื่อว่าภาพเงาสีดำที่ปรากฏอยู่บนพระจันทร์แท้จริงแล้วเป็นภาพกระต่ายตำโมจิในขณะเดียวกันชาวจีนเองก็มีตำนานเกี่ยวกับเรื่องราวความเชื่อเกี่ยวกับกระต่ายในจันทร์เรื่องเล่าตำนานกระต่ายในจันทร์ไม่ได้มีเพียงแค่ญี่ปุ่นหรือจีนเท่านั้นแต่ยังมีอีกหลายๆประเทศที่มีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องนี้แม้กระทั่งของไทยก็มีเรื่องนิทานชาดกของพระพุทธศาสนาด้วยเช่นกัน ตำนานญี่ปุ่น
ครั้งหนึ่ง มีชายคนหนึ่ง อาศัยอยู่บนพระจันทร์ มักชอบมองลงมาบนพื้นโลกอยู่เสมอ
อยู่มาวันหนึ่งได้เห็นสัตว์สามสหายได้แก่
ลิง
หมาป่า
กระต่ายกำลังเดินเล่นอยู่ในป่า
จึงเกิดความคิดอยากทดสอบความเมตตาของสัตว์ทั้งสามสหาย
โดยได้แปลงกายเป็นชายเฒ่าขอทานหิวโซ เพื่อขออาหารกับสัตว์ทั้งสามสหาย ลิงนำแอปเปิลมาให้
หมาป่าได้นำปลามาให้
กระต่ายนั้นปกติแล้วกินหญ้าเป็นอาหาร จึงไม่มีอาหารมอบให้ กระต่ายจึงได้เสนอตัวเองเป็นอาหาร และขอให้ลิงและหมาป่าก่อไฟให้
จากนั้นจึงได้กระโดดลงไปในกองไฟเพื่อเป็นอาหารให้แก่ชายขอทาน
ทันใดนั้นชายเฒ่าขอทานก็ได้แปลงกาย เป็นชายจากพระจันทร์ดังเดิม
ชายจากพระจันทร์เห็นว่ากระต่ายมีความเสียสละชีวิตของตัวเองเพื่อเป็นอาหารให้เขากิน
เมื่อได้เห็นดังนั้น จึงได้เชื้อเชิญกระต่ายขึ้นมาอยู่บนพระจันทร์กับเขา
ยามใดที่พระจันทร์ส่องแสงนวลพอง
ผู้คนที่แหงนมองขึ้นมา มักจะเห็นกระต่ายตำโมจิอยู่บนพระจันทร์เสมอ ลิงก็เห็นจ้า
หมาป่าก็เห็นจะ และนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของตำนานเรื่องเล่าของชาวญี่ปุ่นที่มีมาอย่างยาวนาน ว่ากันต่อด้วยเรื่อง
ตำนานจีน ครั้งหนึ่งได้เกิดโรคระบาด อหิวาตกโรคระบาดอย่างหนักในเมืองปักกิ่ง
ทำให้ผู้คนต่างล้มป่วยเป็นจำนวนมาก
เทพธิดาฉางเอ๋อแห่งดวงจันทร์เมื่อมองลงมาบนพื้นโลกก็เกิดความหดหู่ใจเป็นอย่างมาก จึงได้ส่งกระต่ายหยกคู่กายผู้มีหน้าที่ตำยาบนดวงจันทร์ให้ลงมารักษาชาวเมือง
กระต่ายหยกจึงได้แปลงกายเป็นคนเพื่อรักษาชาวบ้านให้หายจากอาการเจ็บป่วย ชาวบ้านต่างพากันซาบซึ้งน้ำใจ จึงพากันนำข้าวของเงินทองมามอบให้ แต่กระต่ายหยกปฏิเสธที่จะรับของเหล่านั้น จึงได้ร้องขอเป็นเสื้อผ้าแทน ทุกครั้งที่ออกไปรักษาชาวบ้าน กระต่ายหยกมักเปลี่ยนชุดแต่งกายเสมอ
บ้างก็แต่งกายเป็นหมอดูบ้างก็แต่งเป็นชายหนุ่มบ้างก็แต่งเป็นหญิงสาว
ทุกครั้งที่กระต่ายหยกออกไปรักษาชาวบ้าน
กระต่ายหยกจะขี่ม้าบ้างกวางบ้างเพื่อช่วยเหลือชาวบ้านได้รวดเร็วและไวขึ้น
หลังจากที่กระต่ายหยกรักษาโรคภัยให้กับชาวบ้านจนหายเป็นปกติแล้ว
กระต่ายหยกก็กลับขึ้นไปบนดวงจันทร์ดังเดิม หลังจากนั้นเป็นต้นมา ชาวบ้านก็ได้พากันกราบไหว้และบูชากระต่ายในวันไหว้พระจันทร์
ขอให้พระจันทร์เต็มดวงจงดลบันดาลให้ทุกท่านสมปรารถนาในทุกสิ่ง
และนั่นก็คือจุดเริ่มต้น ตำนานเรื่องเล่าของชาวจีนที่มีมายาวนาน ตำนานไทย ครั้งหนึ่งมีชายคนหนึ่งได้พลัดหลงเข้ามาในป่า
ระหว่างที่หาทางกลับบ้านอยู่นั้น
ชายคนดังกล่าวได้เกิดความหิวโหยเพราะอดอาหารมาหลายวัน
จึงทำให้หน้ามืดเป็นลมหมดสติไป
ระหว่างก็ได้มีสัตว์ป่าสามตัวมาพบเข้า
ซึ่งได้แก่หมี หมาจิ้งจอก
กระต่าย ทั้งสามมีความเห็นตรงกันว่าจะช่วยผู้ชายหลงทางคนนี้หมีรีบไปหาปลามาให้
หมาจิ้งจอกหาองุ่นมาให้
กระต่ายไม่สามารถหาอะไรได้เพราะกระต่ายกินได้แต่หญ้าจึงสละตนเองโดยการกระโดดเข้ากองไฟเพื่อเป็นอาหารแก่ชายผู้นี้ พระอินทร์ได้เห็นถึงความเสียสละของกระต่าย
จึงวาดภาพกระต่ายไว้บนดวงจันทร์เพื่อระลึกถึง
ในปัจจุบันผู้คนทั่วโลกยังคงมีความเชื่อและมองเห็นเงาที่กระต่ายบนดวงจันทร์นั้นอยู่ หมีก็เห็นจ้ะ
หมาจิ้งจอกก็เห็นนะจ๊ะ แต่แท้จริงแล้วภาพกระต่ายที่ปรากฏอยู่บนดวงจันทร์แท้จริงแล้วมันคืออะไรกันแน่ การที่เราจินตนาการเห็นภาพเงาดำเป็นรูปกระต่ายนั้นแท้จริงแล้วเป็นปรากฏการณ์พาเลโดเลีย
เป็นปรากฏการณ์ทางความคิดหรือจินตนาการที่มองเห็นสิ่งรอบข้างเป็นรูปร่างต่างๆแม้กระทั่งการเห็นก้อนเมฆเป็นรูปร่างต่างๆหรือการมองเห็นเงาดำบนดวงจันทร์เป็นเงากระต่ายเป็นต้นโดยเงากระต่ายสีดำที่ปรากฏบนพื้นผิวดวงจันทร์นั้นแท้จริงแล้วคือรอยหลุมบ่อถูกบรรดาดาวเคราะห์น้อยต่างๆพุ่งชน
นี่ ทำพื้นผิวบนดวงจันทร์เต็มไปด้วยหลุมยักษ์ขนาดใหญ่เป็นจำนวนมากอีกทั้งยังมีการปะทุของภูเขาไฟอยู่บ่อยครั้ง
จึงทำให้มีลาวาไหลเข้ามาในบริเวณที่เป็นหลุมเป็นบ่อและการกัดเซาะจนกลายเป็นพื้นที่สีทึบที่เต็มไปด้วยหินบาซอลต์หินบาซอลต์เราจึงเรียกพื้นที่ตรงนั้นว่าลูน่าแมร์ ลูน่าแมร์
หรือที่เรียกว่าทะเลแห่งดวงจันทร์ทะเลแห่งดวงจันทร์ด้วยเหตุผลนี้เราจึงมองเห็นเงาดำๆเป็นกระต่ายน้อยอยู่บนดวงจันทร์นั่นเองจึงไม่แปลกใจเลยสักนิดที่ผู้คนทั่วโลกจะเกิดจินตนาการมองเห็นเงาดำบนพระจันทร์เป็นรูปร่างต่างๆจนเกิดเรื่องราวตำนานเล่าขานกันจนถึงทุกวันนี้จนถึงทุกวันนี้
ก็วันนี้แค่เปลี่ยนความคิดชีวิตก็เปลี่ยน